สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมนายMaNoTeGamerนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ EVE เช่นเคยนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือตกปลานะฮะระบบตกปลานะครับ ซึ่งจุดที่ใช้ตกปลานะครับ ก็คืออยู่ที่เมืองอาราบัสตานี้เลยนะ เมืองอาราบัสตานี้นะครับ แล้วก็มาตกปลาที่ เรือลำนี้นะครับ หลังจากที่เข้าสู่โซนตกปลาเนี่ยก็จะมีไอคอนรูปเบ็ดตกปลานะครับ แล้วก็บอกว่าให้กดตัว E เนี่ยขึ้นมาที่ที่ตัวละครเนาะ โดยวิธีการตกปลานะครับ เพื่อนๆจะต้องมีเบ็ดตกปลาและก็เหยื่อนะครับ ซึ่งเบ็ดตกปลานี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี นะครับ อยู่ตรงไหนไม่บอกหาเองนะครับ เบ็ดตกปลาของเซิร์ฟเราจะมีทั้งหมด สี่ แบบเนาะ จะมีเบ็ดไม้นะครับ เบ็ดเหล็ก เบ็ดมรกต แล้วก็เบ็ดโลกันนะฮะ ที่ก็จะเป็นเบ็ดขั้นสูงนะครับ จะมีทั้งหมด สี่ อันนะ ณ ตอนนี้นะครับ แล้วเหยื่อก็จะมีทั้งหมด สี่ แบบเช่นกันเนาะ ก็จะเป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับ มีเหยื่อปลอมนะครับ เหยื่อปลอมคุณภาพดีนะครับ แล้วก็เหยื่อปลอมระดับตำนาน จะมี สี่ สี่อย่างนี้เนาะ หลังจากที่เพื่อนๆมาถึงจุดตกปลาแล้วนะครับ ให้ทำการใส่เบ็ดตกปลาก่อนคลิกขวานะครับ กดใช้งาน เบ็ดตกปลาเนี่ยจะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะ ตรงดาบนะ ตรงอาวุธของเรานะครับ ที่เดียวกับมือขวานะ จากนั้นกด เอฟ สิบ นะครับ เลือก shortcut แล้วก็หยิบเบ็ดตกปลาขึ้นมานะครับ กดเลขสี่ปุ๊บ อ่ะ เบ็ดตกปลาอยู่ในมือซ้ายของเราเรียบร้อยแล้วนะฮะ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือกด E ครับ อ่า หลังจากกด E เสร็จปุ๊บก็จะมี อ่า ยู ไอ ขึ้นมาแนะนำนะครับ ว่าโซนเนี่ยเป็นโซนท่าเรืออาราบัสตานะครับ เขียนผิดหน่อยเดี๋ยวผมไปแก้ทีหลังเนาะ ครับ ก็จะขึ้นบอกว่าตกปลาแต่ละครั้งเนี่ย หกสิบ วินะครับ เพิ่ม rate ได้ปลา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มโอกาสเบ็ดเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมีโอกาสที่เบ็ดที่เราใช้เนี่ยมันจะแตก มันจะหัก มันจะเสียหายด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เหยื่อมีให้เลือกใช้ทั้งหมด สี่ แบบเนาะ นะครับ รายละเอียดก็จะบอกว่าถ้าเกิดใช้ อ่า เหยื่อเป็นไส้เดือนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้อะไรบ้างนะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นเหยื่อปลอมได้อะไรบ้าง เหยื่อปลอมคุณภาพดีได้อะไรบ้างนะครับ แล้วก็เหยื่อขั้นตำนานเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ ก็จะมีโอกาสบอกตรงนี้นะครับ อ่า สมมติผมเลือกเป็น อ่า ไส้เดือนนะครับ แล้วก็ เบ็ดตกปลาที่ผมใช้เนี่ยเป็นเบ็ดตกปลาไม้อันนี้เนาะ ไม่ได้เร็วขึ้นเลย ไม่บวกเรทการตกสำเร็จ ไม่ ไม่มีการลดโอกาสเบ็ดเสีย แต่ได้เป็นเบ็ดที่ดีที่สุดนะ เบ็ดโลกันเนาะ ตกเร็วขึ้น ยี่สิบ วินะครับ เพิ่มเรทความสำเร็จในการได้ปลา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดโอกาสเบ็ดเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่ก็คือยิ่งเบ็ดดีก็ยิ่งตกได้นานได้ปลาดีนะครับ โอกาสเบ็ดแตกไม่ค่อยมีครับ อ่ะ เสร็จแล้วหลังจากที่เราเลือกเหยื่อเสร็จแล้วเราอ่านรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเริ่มตกปลา นะครับ ตัวละครเราก็จะยืนเย่อปลาอยู่อย่างนี้แหละนะ ยืนเย่อปลาอย่างนี้ อย่า อย่าเพิ่งสนใจเรื่อง เรื่อง อ่า เรื่อง เรื่องของ prop หรือแอนิเมชันนะ เดี๋ยวผมจะไปแก้ไปทำนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เอาเป็นแบบนี้ไปก่อน <laughs> รอกมันอยู่ด้านซ้ายนะครับ แต่มือมันหมุนด้านขวานะครับ อ่า เดี๋ยวรอดูว่าตอนที่ได้ปลามาจะเป็นยังไง หลังจากที่เวลาผ่านไปจะครบ หกสิบ วิแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง ปรึ้งเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเราตกไม่ได้อะไรเลย เราเสียเหยื่อไปเฉยๆ เราไม่ได้ปลาเลย คราวนี้เราลองเปลี่ยนเบ็ดนะครับ กด X เพื่อยกเลิกนะครับ ลองกด E นะครับ แล้วลองเปลี่ยนเหยื่อนะครับ เราใส่เหยื่อขั้นเทพเลย เพิ่มโอกาสตกปลาได้มหาศาลนะครับ ใส่เบ็ดขั้นสูงสูงนะครับ เมื่อกี้ระยะเวลาในการตกคือ หกสิบ วิใช่ไหมนะครับ ถ้าเกิดใช้เบ็ดขั้นสูงล่ะ เวลาลดเหลือแค่ สี่สิบ วินาทีนะครับ แล้วเหยื่อเนี่ยเราใช้เหยื่อระดับตำนานเนาะ หมายความว่าตกปลาได้แทบจะทุกชนิดนะครับ แล้วก็พวกปลาขั้นสูงต่างๆเนี่ย พวกกุ้ง ล็อบสเตอร์ พวกปูทาราบะอะไรเงี้ย ก็จะสามารถตกได้ด้วยเหยื่อชนิดนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้อีก ยี่สิบ วิมารอดูกัน โอเค หลังจากเวลาผ่านไป สอง หนึ่ง ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เสียเบ็ดไปหนึ่งนะครับ ได้ปลาไก่มาสองตัวนะ นี่ก็คือวิธีการตกปลาของเซิร์ฟ EVE ของเรานะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบใจนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะ ไว้พบกันคลิปหน้า part หน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นการสอนทำอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย